สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์นะครับ หลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้เป็นผู้ทำประตูชัยให้ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ถึง King Power Stadium 1-0 นะครับ แล้วก็ต่อยอดให้ลิเวอร์พูลตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่ชัยชนะเดียวเท่านั้นแล้วนะครับ ก็จะการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะไม่ต้องลงเตะในนัดเจอสเปอร์เลยก็ว่าได้ ถ้าหากอาร์เซนอลเตะวันพุธนี้เจอกับคริสตัลพาเลซแล้วอาร์เซนอลพ่ายคารังต่อพาเลซก็จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในทันทีนะครับ โอเคมาเข้าเนื้อหากันดีกว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับนอกเหนือจากเทรนต์แล้วเนี่ยยังจะมีบทสัมภาษณ์ของเฟอร์จิล ฟาน ไดค์ที่ได้ออกมาพูดถึงเจ้าเทรนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในนาทีที่ 76 นะครับของเกมในวันนั้นเนี่ยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์นะครับตะบันลูกยิงด้วยเท้าซ้ายครับแล้วบอลเนี่ยก็พุ่งผ่านแนวรับของเลสเตอร์ซิตี้เข้าสู่ก้นตะข่ายครับ หลังจากนั้นเนี่ยเทรนต์ก็ถอดเสื้อโยนทิ้งครับแล้วพุ่งตรงไปยังมุมธงเพื่อฉลองชัยแบบสุดขีดเลยครับ แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำประตูครับมันคือความรู้สึกครับ มันคือความปลดปล่อยและบางทีมันอาจเป็นการสื่อถึงการอำลาก็ว่าได้นะครับ ย้อนไปในวันที่เทรนต์อายุ 20 ปีครับเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกครับเขาบอกว่า ตัวผมเองก็เป็นแค่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับจากลิเวอร์พูลที่ตอนนี้เนี่ย ฝันของเขาได้กลายเป็นจริงแล้ว เวลาผ่านไปเกือบ 6 ปีครับเด็กคนนั้นเนี่ยได้เติบโตขึ้นเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดของโลกครับ เขาเป็นทั้งตัวแทนของเมืองครับเป็นหัวใจของทีม และอาจจะกำลังเดินเข้าสู่บทสุดท้ายในเสื้อสีแดงของลิเวอร์พูล ประตูนั้นนะครับไม่เพียงแต่จะช่วยให้ลิเวอร์พูลได้คว้าชัยชนะครับ แต่ยังทำให้ลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ได้อย่างมั่นคงครับ ขออีกเพียงแค่ชัยชนะเดียวเท่านั้นครับทุกอย่างก็จะถูกตัดสินครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้าหากอาร์เซนอล เกิดทำข้อผิดพลาดในคืนวันพุธนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ทีมต้องการฮีโร่ครับและเขาก็ลุกจากมานั่งสำรองใช้เวลาเพียงแค่5นาทีครับในการทำประตูให้กับลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นในจังหวะที่หลายคนเนี่ยยังไม่มั่นใจเลยครับว่าตัวเทรนต์เองเนี่ย จะกลับมาลงสนามในวันนี้ได้หรือเปล่าถามว่าเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้ในช่วงต้นสัปดาห์ สตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลเขาได้พูดคุยกันและได้มองว่าเทรนต์อาจจะยังไม่พร้อมสำหรับ เกมนี้ในเกมที่บุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้แต่ด้วยทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลครับก็ช่วยกันประคับประคองแล้วก็ร่วมมือกับเทรนต์ครับเพื่อให้เทรนต์เนี่ยกลับมาเล่นเกมนี้ได้เนื่องจากอะไรเนื่องจากคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาอีกคนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นครบ 90 นาทีแบรดลีย์เองพร้อมที่จะออกสตาร์ตตัวจริงแต่ไม่พร้อมที่จะลงเล่นเต็มเวลานะครับ ดร.เดวิดไลดิงครับซึ่งเป็นโค้ชฟื้นฟูร่างกายก็ร่วมงานกับโจลูอิสนักกายภาพนะครับก็ได้ทำให้เทรนต์เนี่ยสามารถกลับมามีชื่อในเกมนี้ได้อาร์เน่อ สล็อตเองก็ได้ให้เครดิตตรงนี้ด้วยทั้งตัวเทรนต์ ตัวโจลูอิสรวมถึงดร.เดวิดไรดิงส์นะครับหลังจบเกมนั้นนะครับมันมีช็อตหนึ่ง ที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ดูเหมือนประหม่าครับจะไม่กล้าไปหากองเชียร์ลิเวอร์พูลเท่าไหร่เหมือนในใจเนี่ยเขาคิดอะไรบางอย่าง เพราะตลอดที่ผ่านมาเขาโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากเขาได้ปิดปากเงียบมาตลอดในเรื่องของการต่อสัญญา เฟอร์จิล ฟาน ไดค์ที่ยืนอยู่ด้านหลังได้ผลักเทรนต์ออกไปครับ ซึ่งมันอาจจะหมายความว่าอะไรหมายความว่า ส่งให้เทรนต์เนี่ยไปซึมซับบรรยากาศครับเก็บเกี่ยวให้มากที่สุดครับเสมือนจะบอกน้องชายคนนี้ว่านี่คือเวลาของนายครับและบางทีมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็เป็นได้ ในการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเทรนต์ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ แฟนบอลลิเวอร์พูลมีความหวังอะไรขึ้นมาหรอกครับเขาก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเรื่องของสัญญาครับและเขายืนยันมาตลอดว่า ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเขาจะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ต่อที่สาธารณะเพียงแต่บอกว่าชัยชนะวันนี้มันพิเศษมากจริงๆและประตูนี้ช่วงเวลานี้มันจะอยู่กับตัวเขาตลอดไป ข่าวลือที่ว่าเทรนต์จะไปเรอัลมาดริดยังมีมาต่อเนื่องครับ ไม่มีคำยืนยันว่าเขาจะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลหรือไม่ แต่ก็ไม่ได้มีคำยืนยันว่าเขาจะไปจากลาจากลิเวอร์พูล เพียงแต่แววตาที่ออกมาและการเฉลิมฉลองเนี่ยมันเหมือนกำลังบอกลาครับ เจมี่คาราเกอร์เขาพูดใน รายการ Sky Sports นะครับเขาบอกว่า เทรนต์เนี่ย จะไม่อยู่กับลิเวอร์พูลครับ และได้บอกว่าเทรนต์ไม่สมควรที่จะได้ลงเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลแล้วในฤดูกาลนี้เพราะควรจะให้คอนเนอร์แบรดลีย์ ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนเพราะแบรดลีย์เองคือทายาทที่จะมารับช่วงต่อจากเทรนต์ในเรื่องของความทุ่มเทที่มีคำถามขึ้นมานะครับว่าเทรนต์ จะยังทุ่มเทกับลิเวอร์พูลหรือเปล่า ยังมีใจให้กับลิเวอร์พูลอีกไหมอาร์เน่อ สล็อตเขายืนยันเลยครับ ว่าสิ่งที่เทรนต์ทำในวันนี้เนี่ยไม่ควรจะมีใครมาตั้งคำถามนี้ถึงความทุ่มเทของเขาอีกแล้วครับ สิ่งที่เทรนต์ทำมาตลอด คือมุ่งมั่นครับ และยังจงรักภักดีต่อลิเวอร์พูลแม้ว่าในใจของเขาอาจจะตัดสินใจไปแล้วนะครับว่า จุดหมายต่อไปของเขาคือที่ใด ตลอดเกือบ 10 ปีในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับเทรนต์เปลี่ยนบทบาทจากแบ็คขวาไปอย่างสิ้นเชิงครับเขาไม่ใช่แค่แบ็คขวาธรรมดาธรรมดาครับแต่เป็นแบ็คแบบ playmaker ครับเป็นผู้ออกแบบเกมรุกจากทางด้านข้างเสมือนเป็นปีกที่คอยวางบอลให้ไปยังแดนหน้า หลายต่อหลายลูกครับที่เทรนต์ทำผลงานได้ดีครับและจะเป็นที่จดจำไปตลอดนั่นก็คือลูกที่ยิงใส่เลสเตอร์ซิตี้ในวัน Boxing Day ปี 2019 หรือจะแอสซิสต์สุดคลาสสิกเลยครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบาร์เซโลนาในรอบตัดเชือกของ UEFA Champions League ในปีเดียวกัน หรือประตูในค่ำคืนนี้ในค่ำคืนนั้นที่ King Power ล่าสุด มันก็จะอยู่ในความทรงจำไปตลอดกาลครับถามว่าแฟนบอลยังรักเขาไหมครับรักครับพวกเขาร้องชื่อเทรนต์ออกมาครับตั้งแต่ที่เทรนต์ ลงในสนาม ขณะที่เทรนต์ ทำประตูได้แฟนบอลก็ยิ่งกระหึ่มร้องเพลงขึ้นมาอีกครับ แต่ในใจลึกๆแล้วของพวกเขาเนี่ยของเราแฟนบอล อาจจะรู้แล้วครับว่ามันถึงเวลาที่เทรนต์จะลาจากลิเวอร์พูล ช่วงเวลาสุดท้ายที่เปี่ยมด้วยความหมายนะครับ ของขวัญอำลาจากเด็กธรรมดาธรรมดาจากเมืองลิเวอร์พูลคนหนึ่งครับ ที่ความฝันของเขาอาจจะไม่ได้หยุดเพียงแค่เท่านี้นะครับอันนี้คือเรื่องราวของเทรนต์ที่ผมนำมาเสนอกัน นอกเหนือจากเรื่องเทรนต์อย่างที่เรียนไป คำสัมภาษณ์ของเฟอร์จิฟานไดค์ก็น่าสนใจเช่นกันครับ เฟอร์จิฟาน ไดค์เขาว่าไงบ้างครับเขาบอกว่า ต่อให้เทรนต์นะครับจะ อำลาทีมไปเขาก็จะถูกจดจำในฐานะตำนาน ไปตลอดครับ ฟาน ไดค์บอกแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยสมควรจะถูกยกย่องนะครับจากช่วงเวลาพิเศษที่ทำมาตลอด 9 ปีในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลครับตั้งแต่ผมย้ายมาที่สโมสรแห่งนี้นะครับเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมครับและมีหลายสิ่งดีๆที่เขาจะถูกจดจำตลอดไปครับหากเขาตัดสินใจที่จะย้ายออกไปนี่คือสิ่งที่เขาควรจะได้รับการจดจำแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้พวกเราในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าอนาคตของเขาจะตัดสินใจอย่างไร นั่นคือเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจร่วมกับตัวเองและก็ครอบครัวแต่ในตอนนี้เขายังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลและเขาสำคัญกับทีมเรามากครับ เขามีบทบาทสำคัญตลอดทั้งฤดูกาลครับและตอนนี้เขากลับมาจากอาการบาดเจ็บซึ่งผมดีใจมากที่เขากลับมาอยู่กับทีมครับและเรายังมีอีก5เกมให้ลงเล่นหวังว่าเขาจะสร้างความสำคัญในเกมเหล่านั้นได้ครับนอกจากนี้นะครับฟรานไดค์ยังได้บอกถึงช็อตที่เขาเนี่ยได้ผลักเทรนต์ไปยืนต่อหน้าแฟนบอลครับ ฟาน ไดค์บอกว่า ผู้คนเนี่ยมักลืมไปครับว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับ เขาผ่านอะไรมาเยอะครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาและทุกคนก็มีความเห็นในแบบของตัวเองต่อสถานการณ์ของเขา แต่ในมุมมองของพวกเราครับในฐานะนักเตะพวกเราต้องการชนะครับและเขาก็มีบทบาทสำคัญมาตลอดในฤดูกาลนี้เขาเป็นคนสำคัญมาตลอดหลายปีที่เราเล่นด้วยกันครับและยังมีเกมที่เหลืออีกครับอีก5นัด เขาจะต้องเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ที่ดีที่สุดให้กับทีมของเรา เมื่อเขายิงประตูสำคัญแบบนั้นได้ผมคิดว่าเขาคู่ควรจะได้รับเสียงปรบมือครับและถูกยกย่องในจังหวะนั้น เพื่อให้เขาได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้ครับเพราะไม่ว่าเขาจะอยู่ต่อหรือย้ายออกไปนี่คือช่วงเวลาที่ไม่ควรมองข้ามครับเพราะเขาเนี่ยได้ให้โอกาสในการปิดจ็อบกับเราในเกมหน้าครับเพราะถ้าไม่มีเทรนต์ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้รับชัยชนะในเกมนี้ ผมว่ามันเหมาะสมแล้วครับที่เขาควรได้รับช่วงเวลานั้นและจากนี้เราจะกลับมาทำงานหนักกันต่อครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไปในสุดสัปดาห์หน้า ส่วนเรื่องของการที่อาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับในคืนวันพุธนี้เนี่ย ทางฟาน ไดค์ก็ได้บอกว่าคงจะดีครับถ้านักเตะลิเวอร์พูลมาร่วมดูด้วยกันครับและถ้าหากพาเลซชนะอาร์เซนอลได้ลิเวอร์พูลก็จะได้เฉลิมฉลองในวันนั้นทันทีนะครับ ซึ่งฟาน ไดค์ก็ได้บอกว่าการนำเป็นจ่าฝูงห่างถึง13แต้มในช่วงเวลานี้นะครับมันเกินกว่าที่ตัวเขาเคยฝันไว้ด้วยซ้ำครับแต่นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับเราทำงานหนักครับเพื่อให้มาอยู่จุดนี้และตอนนี้เราก็มีโอกาสที่จะปิดฉากอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะก่อนที่จะปิดท้ายในคลิปนี้นะครับมาฟังความเห็นจากผมบ้างแล้วกัน ในเรื่องของเทรนต์นะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาแสดงออกในเรื่องของอาการดีใจรวมถึงหลังเกมแล้วก็การให้สัมภาษณ์เนี่ย ผมค่อนไปทาง 80% เลยครับว่า เทรนต์ได้ตัดสินใจแล้วครับ ตัดสินใจว่า นี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลครับ สิ่งที่อยู่ในใจเทรนต์มาตลอดก็คือแรงกดดันครับจาก เสียงที่ วิพากษ์วิจารณ์ตัวเขาว่าเขาทำไมถึงไม่ออกตัวเหมือนฟาน ไดค์กับซาร่าทั้งที่เป็นเด็กสเกลเซอร์เป็นเด็กเมืองลิเวอร์พูลทำไมไม่มีความรักสโมสร แต่สิ่งนี้เนี่ยมันถูกเก็บมานานจนเขาได้ระเบิดได้ระบายออกมาในจังหวะทำประตูได้ในช็อตนั้น และในช่วงเวลาที่ นักเตะลิเวอร์พูลกำลังจะไปเดินขอบคุณแฟนบอล เทรนต์ก็เกิดความประหม่าครับ เขากล้ากลัวไม่รู้ว่าถ้าเดินเข้าไปจะโดนเสียงโห่หรือเปล่าแต่ฟาน ไดค์ที่อยู่ตรงนั้น เขาอยากให้เทรนต์อยากให้น้องชายคนนี้ ได้เก็บเกี่ยวได้ซึมซับบรรยากาศแบบนี้เอาไว้ในใจครับเพราะไม่ว่า เขาจะอยู่หรือไปครับเทรนต์ ก็จะเป็นตำนานจะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับในคลิปนี้ก็นำมาฝากกันแบบ สบายๆครับ ก็ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรครับว่าเทรนต์จะอยู่หรือไปแต่ถ้าถามผมเขาไปนะครับ แต่ก็เนี่ยแหละในช่วงเวลา5นัดต่อจากนี้ในช่วงเวลาเดือนเศษๆต่อจากนี้ เรา เก็บเกี่ยวบรรยากาศสิ่งดีๆแล้วมาร่วมเฉลิมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกไปด้วยกันดีกว่า อะไรที่มันแย่ๆ เราก็ ทิ้งมันไปก่อน อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันมากเราต้องเก็บความรู้สึกดีๆนี้เก็บไว้นะครับโอเคนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ